สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนกลับมาพบกันอีกแล้วเนาะค่ะเนาะกับอีนางเมียฝรั่งบ้านนอก อันอีนางเป็นผื่นพี่น้องเอ้ยเป็นผื่นขึ้นเต็มถ้าเกิดว่าอีนางผิวขาวเนี่ยก็จะเห็นว่าหน้าอีนางนี่มีแต่ผื่นแดงเต็มพี่น้อง แพ้แพ้ภูมิแพ้แพ้บ่ชนะจักเทื่อพี่น้องเอ้ยน่าเบื่อมากๆเลย <laughs> น่าเบื่อมากๆ อีนางก็ได้ยาจากหมอมากินนั่นแหละกินทุกเช้าแล้วทีนี้กินก็กินมาตลอดแล้วก็เลยลองหยุดกินเบิ่งพอหยุดกินก็เป็นอีกคือเก่าค่ะพี่น้องคันอีกคือเก่าก็คือต้องกินยาตลอด เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งก่อน ถ้าเกิดว่ามันบ่เซาก็จะไปหาหมออีกรอบนึงแล้วบอกว่า คุณหมอฉันบ่ไหวที่จะต้องกินยาซุมื้อฉันบ่อยากที่จะต้องกินยาซุมื้อเออ มันมันน่าเบื่อมันน่ารำคาญเด้พี่น้องค่ะ มื้อนี้นางก็ไปเฮ็ดงานอีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะวันจันทร์วันจันทร์ไปเฮ็ดงานร้านอาหารเพราะว่าอีนางก็ยัง ferie ยังหยุดยังหยุดพักร้อนเอ่อยังหยุดพักร้อนจากงานโรงเรียนอยู่อะนะแต่ว่างานร้านงานร้านอาหารก็ไปไปเฮ็ดเนาะค่ะเนาะเมื่อเช้านี่ตื่นตื่นสายพี่น้องถามว่าสายบ่อีนางอีนางต้องออกจากบ้านมื้อนี้นี่เก้าโมงครึ่งแต่อีนางตื่นมาเก้าโมงยี่สิบโอ้ยตื่นมาเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยกระโดดออกจากที่นอนเข้าห้องน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าล้างหน้าแปรงฟันยังไวอีนางจำได้ว่าอีนางอั่นตั้งนาฬิกาปลุกแล้วเดะแต่ว่าไปตั้งมื้อผิดไปตั้งวันเสาร์ <laughs> อีนางตั้งนาฬิกาปลุกแปดโมงตื่นแปดโมงแต่ไปตั้งวันผิดตั้งวันเสาร์พี่น้องมื้อนี้ก็ฝนตกอีกคือเก่าค่ะ ฝนตกอีกเหมือนเดิม ตกปรอยๆปรอยแน่แฮงแน่ปรอยแน่แฮงแน่พี่น้องช่วงนี้มันเป็นช่วงที่แบบ จะเข้าหนาวอะนะ มันเบิดร้อนแล้วมันมันสิเข้าหนาว ใบไม้ต้นมงต้นไม้ก็เริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็จะร่วง พอร่วงแล้วก็จะเข้าหนาว เข้าหนาวเดือนเดือนธันวาเข้าหนาวจริงๆอะเดือนธันวาแต่ว่ามันก็เริ่มหนาวแล้วแหละประเทศนอกประเทศนอร์เวย์มันก็เริ่มหนาวตลอดนั่นแหละพี่น้อง ส่วนสิบอกว่าหน้านี้หน้าฝนบ่อีนางตอบบ่ได้ดอกค่ะว่าหน้านี้หน้าฝนบ่บ่ฝนมันก็ตกตลอดนี่คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะค่ะอันก็ยังมีคอมเมนต์เข้ามาหลายคอมเมนต์เนาะค่ะเนาะบางบาง เอฟ ซี บางคนก็บ่ได้ติดตามตลอดน่ะนะก็ถามว่าอีนางขายบ้านบ่ย้ายบ้านบ่เนาะค่ะเนาะอีนางบ่ได้ขายบ้านบ่ได้ย้ายบ้านเด้อค่ะอีนางขายแคมปิ้งซื่อๆเดี๋ยวรถจะเข้าอุโมงค์แล้วพี่น้องอีนางขายแคมปิ้งซื่อๆแคมปิ้งก็คือบ้านพักตากอากาศนั่นแหละพี่น้องที่พ่อใหญ่เพิ่นซื้อเอาไว้แต่โดนแล้วสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะมันบ่ค่อยได้ไปอีนางอีนางกับพ่อใหญ่บ่ค่อยได้ไปแล้วก็พอเสียเอ้ยพอซื้อแคมพอซื้อแคมปิ้งหรือบ้านพักตากอากาศมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องเสียค่าส่วนกลางอีนางอ่าเหมารวมเลยก็คือค่าส่วนกลางเนาะค่ะเนาะบ่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าขยะ ค่ากรีดถนนจั่งซี้เนี่ยพี่น้องแล้วก็ที่ดินที่ดินที่เราซื้อแคมป์หรือบ้านพักตากอากาศน่ะเราบ่ได้ซื้อที่ดินเราซื้อแต่ตัวบ้านแต่แต่ตัวแคมป์แต่ว่าที่ดินน่ะมันของเขาจั่งซี้นะพี่น้อง อืม เนาะค่ะ ก็อีนางก็อธิบายไปหลายคลิปแล้วเนาะค่ะ แต่ก็ยังมีคอมเมนต์เข้ามาน่ะนะ บางคนเขาก็บ่ฮู้บ่ได้ติดตามตลอดเนาะพี่น้องเนาะก็เข้าใจอยู่จ้ะอีนางบ่ได้บ่ได้ย้ายบ้านบ่ได้ขายบ้านเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ้านอีนางเพิ่งซื้อได้ปีกว่า <laughs> บ้านอีนางที่อยู่ซุมื้อเนี่ยเพิ่งซื้อได้ปีกว่าบ่ขายเนาะค่ะเนาะแล้วก็บ่คิดที่จะขายด้วย เพราะว่ายังผ่อนจ่ายบ่เบิดอีนางอีนางอีนางกับพ่อใหญ่ผ่อนจ่ายธนาคารเบิดแล้ว แต่ว่าอีนางก็ยังจะต้องผ่อนจ่ายพ่อใหญ่อยู่เนาะค่ะเนาะเพราะว่าพ่อใหญ่เพิ่นโปะธนาคารให้อีนางเพื่อที่อีนางจะบ่บ่ต้องได้เสียดอก แต่ว่าก็ผ่อนจ่ายพ่อใหญ่ซุเดือนเนาะจ้ะบ้านบ่ได้ขายเนาะค่ะบ้านที่อยู่อาศัยบ่ได้ขายแล้วก็บ่คิดที่จะขายนำเนาะค่ะเนาะว่ามันเป็นบ้านบ้านพักอาศัยของอีนางหลังแรกของอีนางแล้วก็อ่ามีเป็นบ้านที่ซุกหัวนอนอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะอีนางบ่ขายแน่นอนเนาะค่ะเนาะจะขายบ้านก็ต่อเมื่ออีนางกลับไทยนู่นล่ะย้ายขนของกลับไทยแต่อีนางก็บ่ได้มีแผนในในหัวเลยว่าอีนางจะย้ายกลับไปอยู่ไทยอย่างถาวรบ่มีเนาะค่ะเนาะอีนางสิอยู่นี่ถึงแม้ว่าจะอยู่นี่อันลำบากกับสภาพอากาศลำบากกับอาหารการกิน แต่อีนางก็จะอยู่นี่พี่น้อง <coughs> อีนางก็จะอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเสียงไอ้แสงไฟเขาเฮ็ดอุโมงค์ค่ะ เขาเฮ็ดอุโมงค์ไฟมืดตึบแต่ว่ามาแต่ว่าเขาก็ใส่ไฟอันใส่ไฟตรงขอบๆเอาไอ้ข้างอุโมงค์เอาไว้เพื่อที่เพื่อที่จะได้มองเห็นน่ะนะอุโมงค์ก็ปิดอยู่เขาเขาก็ปล่อยเป็นระยะระยะอยู่พี่น้องเนาะค่ะอีนางก็บ่ตอบให้เด้อพี่น้องเด้ออีนางบ่ได้ขายบ้าน แต่อีนางขายแคมป์ขายบ้านพักตากอากาศที่ขนของกลับเพราะอีนางขนของส่วนตัวกลับอะนะเพราะว่าจะขายจะขายแต่แคมป์จะขายจะขายแต่ตัวบ้าน ส่วนของใช้กระจุกกระจิกอีนางขนกลับเนาะค่ะ ก็จะมีบางอย่างที่บ่ได้เอากลับ ก็ยกให้เขาไปจั่งซี้นะพี่น้องเออ แต่ก็ยังบ่ได้ขายล่ะค่ะ มีคนที่จะเข้ามาเบิ่งเขาก็บ่ได้มาแล้วจั่งซี้นะก็ประกาศขายใหม่ ประกาศขายอีกเนาะพี่น้องเนาะอีนางก็มาอธิบายให้พี่น้องฟังเด้อค่ะเด้อรถยาวติดยาวเป็นขบวนเลย จะขับเข้าอุโมงค์นี่จะต้องมีรถนำทางพุ่นเด้พี่น้อง ต้องมีรถนำทาง <laughs> ค่ะ <coughs> คันว่าอุโมงค์เฮ็ดอุโมงค์ซ่อมแซมแล้วเขาปิดเป็นระยะระยะเขาบ่ให้เขาบ่ให้อัน เขาบ่ให้คนขับเข้าไปเองเนาะค่ะ จะต้องรอจะต้องรอ <coughs> มีรถนำทางโอ๊ยยังเข้าตาอีกอะโอ๊ยน่าเบื่อแท้เดะเขาต้องรอเปิดเป็นระยะระยะ แล้วก็ต้องมีรถนำทางนำแล้วก็ขับตามรถนำทางไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็สิบโมงกว่าแล้วไปถึงร้านก็บ่สายดอกค่ะ เพราะว่าอีนางก็ออกจากบ้านก็บ่ได้สายแรงปานใดอะนะพ่อใหญ่เพิ่นก็บ่ได้ปลุกอีนาง เพราะว่าเพิ่นบ่เพิ่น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 คิดว่าอีนางน่ะ ออกจากบ้านสิบเอ่อสิบเอ็ดโมงครึ่งรถกำลังออกอุโมงค์ ออกแล้ว ที่ปัดน้ำฝนนี่ก็บ่บ่ถนัดที่จะปรับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวฝนเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็คอยเดี๋ยวก็แห้งเดี๋ยวก็คอย จะตั้งเป็นอัตอัตโนมัติเดี๋ยวเวลาฝนตกแห้งจังซี้มันมันก็บ่อัตโนมัติให้เราเดะ <laughs> เนาะค่ะอีนางก็มาตอบคอมเมนต์ไว้เพียงน้องเด้อค่ะเด้อเดี๋ยวอีนางจะต้องปิดคลิปไปเท่านี้แหละเพราะว่าอีนางจะต้องมีมีสมาธิในการขับรถ ฝนมันตกแล้วก็รถรถก็หลายนำเนาะพี่น้องเนาะจั่งใดก็เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ